ผม
โอ้ฟิลิปค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะไม่เล่นต่อให้คนดู ถ้าคนดูยังไม่ลงไปกดไลค์กดติดตามณบัดนี้ รีบลงไปกดเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นคลิปไม่มีวันเล่นต่อตลอดชาติละนาเทินแน่นอน กดหรือยังไม่ยอมกดใช่ไหมงั้นไม่ต้องดูไม่ต้องดูใช่ไหมเออไม่ต้องดูไม่ยอมกดไงอ่ะกดแล้วดูได้ ยินดีต้อนรับสู่ฆาตกรรมเงียบสงบ
อะอะไรนะ
เล่นไงคน
อันนี้ไม่ใช่ฆาตกรแล้วเนี่ยเป็นซอมบี้
เล่นเล่นยังไงเล่นยังไงคนเล่นเป็นอะ
ไม่ยังไงก่อนเฮ้ย
เฮ้ยแพร่เชื้อ
นั่นคือกู
คืออะไรอ่ะ อะ
เอาเป็นว่า
ก็คือซอมบี้มันมีซอมบี้สองตัวไง
เอาเป็นว่าที่เข้าใจง่ายเลยคนดูนี่ตรงหน้า น้องผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจในคลิปที่แล้ว อ่าเห็นเปล่าน้องมาสคอตแล้วกันน้องมาสคอตที่น่ารักเด้น้องเขาจะน่ารักเลยคำถามในคลิปนี้จงมาคำถามไม่อยู่ว่าถ้าคนดูด้วยว่าเป็นฆาตกรใน Roblox คนดูอยากจะทำอะไร ลงไปตอบข้างล่างกันเยอะๆนะ
เฮ้ย
ดี
เอ๊ะ
เอ
เออ
อเออ แต่แต่แต่เอ
แล้ว มันมีมากดได้ด้วยเหรอวะ
ก็
เอ็กดีเอ็
คนอย่างงานเหรอเอ็ก
เอ
กดี
ดี
เอ็กดี เอ็กดี
นั่นแหละ
เอ็กดี เอ็กดีเอา
เออเหลืออีกสามคน
เอ็ก เอ็ กดีหายไป
ไปไหน
เอาตายหาหมดแล้ว
เนี่ยเนี่ยเห็นหมดแล้วเนี่ย่
อยู่นั นไง เจ้าช่างโง่เขลายิ่งนัก
บอกเลย ตัวละครก็เตรียมมาเพื่อวันนี้เลยเว้ยไม่มีทางยิงโดนกูแน่ๆเลย ดูท่ากูด้วย
ทำไมทับมันจะเป็นแบบนี้วะ
อยู่ไหนอ่ะ
มันมีมินิ
เอ็กดีไปกัดมันดิ
โอ้ย
เอ็กดีมันกำลังจะหนี ไปกัดมัน เออเดี๋ยวดูดูว่าอีเนี่ยอีเนี่ยเย้
เจอกันใจเย็น
กินเออกินต่อไป
เป็นอะไร
เฮ้ยฉันเคยมาเล่นเกมนี้เว้ยไอไอปืนนี้ก็น่าสนใจอะเนี่ย minigun เนี่ย Gatling laser อะเราจะต้องปกป้องคนนี้ คนนี้เขาจะเก็บกระเป๋า จะได้เป็นยามใครเป็นฆาตกรฆาตกรปกป้องยามคนนี้
มันไม่ใช่
ไอ้ฆาตกร
ไอ้ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็กดีนี่เอ็กดีนี่อื
บริการหน้าเหลี่ยม
อบริการนายเอ็กดี
หน้าเหลี่ยม
นายเอ็กดีเว้ย
การท่านประธานาธิบดีเอาไว้
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยโอ้ยเอ็กดี เอ็กดีไม่ตายก่อนเลย
บริการไม่ตาย
มันใหญ่ตัวจากข้างบนใส่
เรายิงโดนมันไปจังๆเลย
เฮ้ยมันหายตัวมันหายตัวมันหายตัว
ไปไหนอ่ะ
หลบเลย
นั่นไงนั่น
ได้แล้วหรอ
มันยิงเกลือมันยิงบริการตาย
นั่นนั่นนั่น
ไม่ใช่ตรงนั้น
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละ
เอ้า
อยู่อยู่ในพุ่มดิ
คนคน
เอ้ยอยู่ในพุ่ม
นั่นคนละคน
อยู่ในพุ่มไม้เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นในพุ่มพุ่มหน้ามึงอ่ะพุ่มพุ่ม
โอ้ย โอ้ย
มา
โอ้ย
ไปยิงไอ้คนที่อยู่แบบไม่ไม่ไม่ผิดอะไรเลย
ไม่นะ คุณ
เอ็กดีตายตัวตก
ฆาตฆาตกรกำลังหนีเพราะมันฆ่าตัวหลักได้แล้ว
ดูศพด้วยสิ
ตาย
โอ้ย
คุณการประธานาธิบดีนายนี่
เออโอ้ย map map นี้ต้องฆ่าฆาตกรให้ได้นะ
นั่นน่ะโกลเด้นน่ะ
ดูดูดูข้างบนหัวก่อนมันเกิดข้างบนหรือเปล่า
เก็บไป
ไม่ดิไม่คือว่าแบบนี้มันเกิดฝั่งตรงข้ามเลยเดินไปฝั่งนั้นได้
วะ
ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยไปนำไปให้หน่อยจ้ะ
ไม่เอาไม่อยากตาย
เฮ้ยหลังหลังหลัง จุดทองจุดทองจุดทองยิงมาดิ
ไม่ยิงไม่ตาย
อยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
วิ่งแล้ว
โดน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 
โดนโดนโดน
เอ้ย
ตาย
บริการตาย
easy ว่ะ
easy ว่ะโอ้ย
ปีมาสามสิบเอง
แล้วแล้วมันวิ่งตรงดิ่งละ
กูยิงมันไม่โดนด้วยควายว่าไงว่า
วิ่งแทงแม่งวิ่งเป็นแทงกระสุนเลย
จะมันจะแทงไง
มันจะ มันจะไล่แทงไอ้นายให้ได้วิ่งแทงกระสุนมาเลย
พ่อใครอ่ะ
ปล่อยแม่งตายไปเถอะ ปล่อยแม่งตายตายไปเลย
เลียวไว้
คุ้มกันสุดหล่อเนี่ยนะครับ
เฮ้ยเสียงเขาจะหล่อเวลาเขาได้รับการป้องกันเลย
เออทำไมแขนไม่เป็นกันวะ
เนี่ยแขนลูกลูกแขนกูเห็นปะ
เลียวไว้
ช่วยคุ้มกันหน่อยครับช่วยคุ้มกันหน่อยครับพานำหน่อย
เอ๊ะเอ้ยไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเลยเว้ยยืนไอ้ไอ้ไอ้ยืนตรงกลางห้องเลยเว้ย
ช่วยช่วยหน่อยครับช่วยมาช่วยหน่อยครับ
เพราะกูตาย
โอ้ย
เฮ้ยหลัง
เออหลังเข้าครับหลังเข้าหลังเข้าครับ
มาจากไหนเนี่ย
ตายหมดเลย
เอ้าเฮ้ย
หลังเข้าครับหลังเข้าครับหลังเข้าครับหลังเข้า
หลังหลังหลัง เข้าเอากระเป๋าอยู่ด้านหลัง
ไปเร็ว รีบรีบช่วยประธานาธิบดีเร็ว
กระเป๋าอยู่ด้านหลัง
บริการอย่ามาครับหลังเข้าครับเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังพวกมึงไม่พวกมึงมองอะไรกันนะ พวกมึงมองอะไร
ออมแล้วออมคนเดียวแล้วออม
เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่ง
ออมแล้วออมคนเดียวแล้วออม
ไม่ยิงอ่ะ
อีกแล้วเอาวิ่งโอ้
เอาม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 า
ย
เฮ้ย
อ๋อไม่มีใครยิงมันเลยไม่ปล่อยมีแต่คนปล่อยให้มันแทงมึง เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้ไอ้สามคนเมื่อกี้มันไม่เออ ไม่เป็นเออเมื่อกี้ไม่ยอมยิง
ยิงมาคนเดียวสิบแปด damage
ปี
you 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 so you so good good แม่มึงอะ ไอ้ตาถั่ว
ไม่ยิงอ่ะไอ้โง่
อ้าว
ไอ้โง่
ซี
อิสระทุกอย่าง
ออหมายความว่าไงวะ
อะไรไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรอะยิงกันเหรอ
ยิงกันเองเปล่า
ยิงกันเอง
ไอ้เหี้ยเอง
ยิงไอ้ยินซี่ก่อนเลยเด็กไม่เติมตังค์
ไอเอ็กดี
อะไร
ไอ้คูด
โอ้ใครมันเสือกวะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมันยิงกูอะ โอ้ยมันมีคนเสือกอะ
ไอ้ ไอ้เว้น
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ยโอ้ย
กูโดนไอ้ทหารชุดดำกูยิงตาย
เอ้ยตายวะ
วัดหมึกเลย
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้เอาตายแล้วตัวแม่งบวมขึ้นมาเฉย เฮ้ย
โอ้
เออเฮ้ยเรือลำสามเลยไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดเราช่วยกันช่วยกันช่วยกันฆ่าไอ้ปืนเออ
ย
โอ้ยกูตาย
เอา เฮ้ยเฮ้ย
เอ็กซ์ดีโอ้ยมึงหยุดโดดดิชีวิตนี้ไม่ได้
เฮ้ยกูยอมรับหนึ่งแล้ว
โอ้ย
กูต้องยิงหนึ่ง yes เฮ้ยเบิร์ดเรามายิงกันเรายิงกันเอ็กดีบริการด้านเหลี่ยมโอ้ย
กระสุนหมด
กูเกินมาแล้วกูได้ปืนแล้ว
เฮ้ยมึงไม่ตายสักทีวะ
แรงจังวะ
นี่แหละ เฮ้ย
กูโดนลาด What the fuck
เฮ้ยไอ้ยิงวะเฮ้ยยังไม่ยิงกูแล้วยิงกู
เอ็กดีกระสุนแม่งเพิ่งผ่านหน้าเราไปสี่ทิศทางเลยเมื่อกี้ ไอ้
วะ
กูอยู่สองแล้ว
ไม่ได้เหรอ
โอ้ได้ที่สอง
อุ้ยถึงกันวะ
ได้ที่สอง
ทำเลย
โอ้ยได้เท่าไหร่อ่ะได้ที่ห้า
เดี๋ยวที่ห้า
ปืนมันแรงไอ้ที่ปืนมันแรงเว้ยนั้นอะ
ใครวะ
คุ้มครองผมหน่อยครับ
เฮียสุด
คนไหนครับสุดหล่อ
พวกเรายังไม่ได้เป็นสักคนเลย
หน้าไม่น่าคุ้มครองเลย
มึงใครเนี่ย
ไปไปคุ้มครองมันดิ
เห็นอะไรห่างตาไว้แบบวะเฮ้ย
เมื่อกี้เหมือนเห็น
ได้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไงข้างบนข้างบนเนี่ยยิงอยู่เนี่ยยิงอยู่เนี่ย บนนั้นบนนั้นเนี่ยยังไง
มักแล้วมักแล้วมักแล้วมัก
มากแล้วมากแล้ว เดินโอ้แทงแทงกระสุนเหรอมึงแทงกระสุนเหรอตามตามตามมัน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 กำลังอ้อมมันกำลังอ้อมไปหายนั่นเว้ยมันกำลังอ้อมไป
เฮ้ยวาร์ปได้วาร์ปได้วาร์ปแป๊บ
มามากำลังอ้อมไปหายคนเสื้อเขียวแล้วศพ
ไม่น่าจะปลดล็อก
ศพใครมันไม่อัดอยู่กำแพงเลยวะ เฮ้ย หางตาเห็นอะไรที่หางตา
มึงก็
เออมันลงท่อได้
เฮ้ย
เมื่อเมื่อเดินลงได้แต่พอเราลงไม่ได้
เฮ้ยเนี่ย ไอ้เนี่ยเดินออกมาบนแม่งโผล่ขึ้นมา เดินออกกันเมื่อกี้แม่งโผล่ขึ้นมา
เอาทำไม damage กูไม่ขึ้นสักดอกเลยวะ
ยิงยิงไม่โดนเลยโอ้ยเอาแล้ว
อ้าวนั่นเลย
เอากูอะ
ไอ้นายหาย
ปกไอ้นายเป็น
ไอ้ไรเหี้ยแล้ว
ปกปกป้องประธานาธิบดี
เพื่อนเหลี่ยมหักเหลี่ยมโหด
หายแล้ว
ปกป้องปกป้องประธานาธิบดี
มองหลังคาด้วยนะ
ปกป้อง
มอง
เนี่ยครับประธานาธิบดีเอ็กดีปกป้องเขาจากผู้ก่อการร้ายโอซามาฮิราเดนนะ
ใครนะ
โอซามาฮิราเดนนะ
หลังบ้านนั้นอย่าไป
เอ็กดีข้ามสะพานไปข้ามสะพานไป
ดีไป ข้าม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 สะพานไปอีกดี
ระวังโซนไปแล้วเป็นโซนอันตรายครับปกป้องท่านประธานาธิบดีเอ็กดีจากโอซามาฮิราเดนนะกูกูตามติดเอ็กดีเป็นเป็นรอยย่อเลยนะ
เดี๋ยวยกหาย
หน่วยหน่วยหน่วยรอยย่อ
อยู่แล้ว
หน่วยหน่วยป้องกันกษัตริย์เลย
ไม่หายไปไหนแล้ว
กูปกกูตามเอ็กดีเลยเอ็กดีมึงเดินดีๆ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่หน้ากู
อ๋อ
ไอ
ไปแล้วไปแล้ววะ
เอ็กดีตาย
มันฆ่าไม่ได้
กษัตริย์แตก ฆ่ามันหนีแล้วยิงมันดิ มันกำลังหนีมันกำลังโดดเรือหนี มันหนีไปแล้ว
ยังยังยังไม่หนี
มันลงเลยมันไปแล
ยังวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่เนี่ย
้ว มันมันหนีแล้ว
เออ
โอ้ my god เอฟ
แม่ง
ซี
อยู่ไกลกูยิงไม่ได้มันจะ
เมื่อกี้กูเห็นมันโผล่มาหน้ากูเลยแบบชิบหายเลย
กูลงงไปแต่เมื่อไหร่วะ
มีแค่กูเดินตามเอ็กดีที่เหลือไปไล่ยิงกันหมดเลยเว้ยโอ้ยแพร่เชื้อ
โอ้แพ้เชื้อ
แต่ออมหายอ๋อออมอยู่
ใครจะเป็นใครเป็นตัวแพร่เชื้อ
ไอ้เฟรอ่ะ
เอาเป็นว่ากูอยากตาย
มันจะมีสองมัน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 จะมีสองตัวอยากตายอะไรไหม
เอ้ยไปหาที่อยู่ด้วยกันดี
เราแคปตรงไหนอะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรเขียว
ประสาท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 
ไปมา ตามตามกษัตริย์เอ็กดีไป แล้วทำไมมือกูยังลอยอยู่มือเป็นอะไรข้างนี้มันใหญ่ใหญ่ข้างเดียวเลยเนี่ยฮะ
ตรงนั้นมันขึ้นไม่กี่ทางเองเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยไฮกาวเนี่ยไฮกาว
นั่นนั่นนั่นมาแล้วนะนั่นนั่นนั่น
เฮ้ยโน่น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 
เอาปืนรอไปเลย
ต่อต่อต่อเลือดไปก่อน
ยิงแม่งยิงแม่งเลยเฮ้ยซอมบี้สวัสด
ไม่ใช่มันอยู่ด้านหลังเรามันล้ามาเราเลยนะ
กูเหรอ
นี่นี่นี่ตาย ดูดูนี่ดูศพแม่งนี่ดูศพสวัสดเป็นอย่างงี้ไหม
พวกกูก่อกลุ่มแล้วไปหาที่สูงอยู่กันไหม
เฮ้ยอ้าว
ทำไมมันเขียนว่ามันเหลือเจ็ดคนนะคนอื่นมันตายหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยเว้ยเขาติดเชื้อรู้แล้วมันมันมันจะ mark ให้เฮ้ย สวัสดมา ยิงแม่งไหน
อยู่ใกล้เข้าไว้
นู่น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 
เฮ้ยโดนซอมบี้โอ้สองตัว
โอ้ ยิง
ทำไรทำไร
ยิง
เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดเฮ้ยโอ้โห
ดู
เพื่อนตาย
วิ่งเป็นเดียวขึ้น
เราเราเราวิ่งกันเป็นกลุ่มไหมล่ะเว้ย
เฮ้ยล่างล่าง
กูกลัวมันดก
เฮ้ยหลังหลัง
ไอ้นี่มันแต่งตัวซอมบี้เลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
โอเค
หลังหลัง
เฮ้ยชนะ
แน่นี่แน่กดกลาง
กระสุนกูหมดแล้วโอเคจบไปดี
yes โอ้ เฮ้ยพวกกูโคตรไม่ธรรมดา
อยากไม่มีทางสู้อะครับอยากอยากอยากเป็นเป้าหมายอะครับอยากเป็น target อะ
นั่นไง
เฮ้ยนี่ไง
ไอเว่นเป็นเหรอไอเว่นแน่เลย
ไอเวน
เป็น
ไอเวน
ยิงยิงให้โดนกูนะ
แม่ง
เฮ้ยนี่มันยิ่งเนียนอยู่ตัวโคตรเล็กเลย
ถ้ามาลงกันที่ไอ้พุ่มไม้แล้วอยู่ในนั้นนะไม่ก็ตายหารัวๆ
กูกลัวแม่ง assassin จากบนฟ้าอะไร
กระโดดลงมา
เดี๋ยวผมนำหน้าให้ครับ
เอ้าเอ้าตายได้เหรอ
เออเดี๋ยวตายที่ไหนวะ
เอ้า แล้วตัวกูติดอยู่ในตัวปอ
เอาเฮ้ย
ทำไมตายติดกันเนี่ย
ไปแล้วเฮ้ย
ปักไม่ทันเลยหาไม่เห็นมองไม่เห็นบนบ้านสีชมพูเห็นไหมนะ
ปีนอุ้ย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 กระสุนกระสุน
Nope.
ไหนไอ้นั่น
มันไม่อยู่ข้างบนไหน
ไอ้นั่นเฮ้ยไอ้นั่นอยู่เลยไอ้นั่นเดิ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 น
เฮ้ย
บายบายจ้ะไอ้พวกโง่
ไม่
ปาดคอแบบงามๆแล้วเดินจากไป
แม่งว่าจอกูคือแบบหันไปอีกทางเอ้ยไม่ไปดีกว่าหันดวงนู้นมีอะไรหันกลับมากูโดนฟันละ
มันโดดมาจากด้านบน
เฮ้ยน่ะ
กูศพกูอยู่ข้างในตัวออก
นี่ โอเควะ
ใครหายใครหาย
ตัน
ยิบหาย
ตัน ดอทดอทกระสุนได้แต่ไม่ดอทมีดด้วยกูอะ เออกูต้องหายังไงมันอยู่ไหนอ๋อ
ของแล้ววิ่งมั่วแล้วครับ
ก็เดินตามกูสิ
น่ากลัว
เฮ้ยเก็บเป๋าอีกดีเอาเงินอีก
เอ้ยน่ายิงอะไรวะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงอะไรอ่ะ
นู่นนู่นนู่นเฮ้ยดูดูดูใช่ปะ
ยิง มันยิงเล่น
ไอ้เกียร์มันมีไอ้สัตว์
เฮ้ยมันมันเห็นมันเห็น
ไม่ไม่มันไม่ได้ยิงเล่น
มันเห็นเลยเฮ้ยตามกูไปอย่างไรกูต้องการสามคน
อะไร
มากับกูสามคน ผมต้องการผมต้องการคนมือปืนฝีมือดีมาครับผม
อยู่ในพุ่ม เห็นละเห็นละเห็นละเจอละเจอละมาร์กละ
โอ้โห อยู่นู่น
ฆ่าไอเด็กไม่เติมตังค์นั่นซะตาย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 
อ้าวโดนแค่คนเดียวโดนลมยิง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่เข้าหรอกนะ
กินนี่แกแกไม่รอดแล้วทรงทรงผมงามๆของแกก็มาช่วยแกแล้วตาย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 
ตายเลยมึงมึงตาย
ยืนยืนรอเลยตายแน่ออม
พุ่มทำไมวะ
ตายออมตายเฮ้ยตามตามกูดิตามกูดิเฮ้ยอย่าทิ้งกู
เอ้ย
แล้วมึงเดินไปทำไม
อย่ามันวับไปวับมาหายไปไปเก็บอันสุดท้ายนั้นกันเถอะ เฮ้ยเฮ้ยนุ่มนุ่มอ่ะ
แต่ไม่โดนไอ้เหี้ย
เอาเป็นศพบวมเลยปะ อยากจะแทงหลังไอ้นุ้ยนุ้ยหันนะโดนหันมายิงหลัง
กองแล้วอะ
I like the wind in my heart
มันเป็นกลุ่มเลยจะสู้ยังไงวะไม่กลุ่มเป็นกลุ่มอย่างเดียวเลย
ทิ้งไว้ทิ้ง
เดี๋ยว
เอ็กดีหาย
ทิ้งทิ้ง
เอ็กดีหาย
ทิ้งไอ้
แต่กันสุดหรอ
เอ็กดีหาย
ไอ้นี่หาย
ทิ้งไอ้ออมมาทิ้งทิ้งไอ้ออมมา
มาครับสุดหรอ
เฮ้ย ตามตามนำหน้าไปนำหน้าไปข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
นะทิ้ง ทิ้งไอ้ออมไว้เหมือนโอวัต let you have all the kin อะไรเงี้ยเต็มหมดเลยทั้งหมดเลย
เร็วหมดไปเร็วไป
ไอ้ออม
แล้ว
เร็ว
เนี่ย
เจอแล้ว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 
อยู่ข้างอยู่ข้างสุดหรออยู่ข้างสุดหรอไปเร็วไปเร็ว
อยู่อยู่โซนอยู่อยู่ตรงกลางมันอยู่อยู่โซนตรงกลางอยู่โซนมัน
คุ้มกันคุ้มก่อน
กูเห็นแล้วกูเจอแล้วกูเห็นแล้วนี่มาร์คแล้ว
คือ
เฮ้ยยังไม่
สุดหรอ
ไอ้โดนโดนมาร์กไปเกยเลย เอ้ยจะยิงมันจะเสียทรงเว้ยอย่าให้มันเงียบเลยดันดันดัน โอ้ย มึงไม่รอดเอ็กดีมึงไม่รอดเลยเว้ยเอ็กดี
เข้าไปทำไมอ่ะ
เอ็กดีมึงไม่รอดเลยเว้ย
ดิมึงตายเรานี่
มึงมึงยอมแพ้ได้ดิ L S P D L S P D Surrender my friend surrender surrender มึงฆ่ากูได้เลยเพื่อนที่เดี๋ยวจะเอามึงเอ็กดี
เอามาร์กอ่ะเห็นทุกคน
ว้า
แม่ง แล้วมันเป็นด่านโลกกูหนีไปไหนไม่ได้
หนึ่งต่อร้อยเลย
ทุกคนแม่งล้อ
อิสระ
เฮ้ยเห็นออมข้างหลัง
อิสระทุกอย่าง เป็นอิสระ
มานี่
มีดแม่งโคตรน่าเกลียดน่ากลัวเลยวะ
ไอ้เพิร์ดไปไหนอะ ไอ้เพิร์ดเดินสุด
โอ๊ยไอ้เหี้ย มันฟันไงของมันวะ
โอ้ยทำไมไม่โดนวะ
มันฟันไง
เออกดตัวเอฟหายตัวนะออม
อ๋อหายตัวได้ด้วย
เฮ้ยเหี้ยแม่ง
ไอ้นี่กูเห็นมันโดดมาจิ้มหลังมึงอย่าเข้ามา ไอ้ต่อหน้าเลยมันจุกบังหมด
โอ้ยแทงไม่ได้เลย
มันมันหายตัวมา
ไอ้
มันหายตัวมาอุ้ย
เกลียดตา
ตาย
เกลียดเกลียดสภาพตายเกมเหี้ยนี่วะมึงตาย
ไม่ตาย
โอ้
หมดปัญญาอ่อนมากกูอยู่ด้านหกเลย ไม่หายตัวหายไปเลย คือแต่ไม่ได้ได้สำหรับตัวเองอะโอ้โห
อุ้ย
ใครหายใครหายไอ้เฟิร์สหาย
แอล เอสพีดีแอล เอส พี ดี
ไอ้เฟิร์สหาย
ไอออมขยับดิ โหลดอะไรอยู่ loading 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 อยู่
มันทักสาวเลย
เอาใช้สาวอยู่
Windows ช้าระวังระวังไอ้สว่านอะมันจะเก็บสว่านอะมันมันมันไม่เสียเวลามากับเราหรอกเว้ยมันจะฆ่าสว่านแล้วไปเลยเว้ย
ผม
โอ้ฟิลิปค่ะ มันไม่อยู่ในพุ่มมันไม่อยู่ในพุ่มมันเดินไปแล้ว มันไม่อยู่ไม่อยู่แน่นอน ไอ้ไอ้ยังไม่อยู่ ไปไม่ได้
เบอร์แฟต
โอ้ เออ
โอ้ยเหี้ย
เออมันไม่อยู่ในพุ่มมันไม่อยู่ในพุ่มมันเดินไปแล้วมันไม่อยู่ในพุ่มมันไม่อยู่ในพุ่มมันเดินไปแล้ว
อีกใครบอกไม่อยู่ในพุ่มฮะ บอกแล้วมันอยู่ในพุ่ม
แล้วประเด็นไม่ตายหมดเลย
ก็ ไม่เชื่อ อยู่ในพุ่ม
ไม่ ไม่ได้พุ่งกูกูปล่อยแม่งเดินเลยไปอย่างไกลเลย
โอฟิลิสโอฟิลิส
ไอ้เหี้ยมันยิงเกือบมันไม่เกือบตายอะไรเหี้ย ใครหายอีกวะไม่เห็น
โอ้ยนิวบี้
โอ้แม่แม่ง
ที่คนอื่นได้แบบดีจังวะ
เอาไว้ไปไหนกันรอด้วยดิ
เออ มันเข้าท่อเลยนะเราเราเรายิงผ่านท่อไปได้
หัวท่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตึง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  ตึงตึงตึง
ว้าว
ตึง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  I need your boot your motorcycle
นั่นคือยามอยู่ด้านหลังหมดเลย
มันดักไอ้นี่มันดักแล้ว
เอกนี่ ข้ามนี่
โอ้ยเหี้ยมัน
I need your boot and your motorcycle จะดีมึงทำไม่ได้เว้ย อีกก็เดียวมึงก็ทำไม่ได้เว้ยมึงมึงจอมความล้มเหลวเว้ยมึง มึงมันล้มเหลวทุกอย่างเนี่ย ล้มเหลวแกมันจอมล้มเหลว
อุ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่ไปหายวะอีไม่ไหน
ไม่
เนี่ยอ๋อ
เดี๋ยวนะ
กูกูโดนกู
อ๋อมันอยู่หลัง
อ๋อ
โดนบังอยู่
อ๋อ
ผอมเกินผอมเกินไป
ในสว่านเนี่ย
อ๋อไปโดยสว่าน
นั่น
เฮ้ยหลัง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 ตรงนู้น
กูจะยิงให้พรุนเลย
แต่วะไหนเจอจริงเปล่า
ไหนไหน
อยู่ข้างบนแน่มันอยู่บนหัวแน่เว้ย
จริงเปล่า มันคิงคิมสันหายไป
เฮ้ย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 
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
มันวิ่งมันวิ่งแทงใส่
เดินแทงเลยอ่ะ
I trust my teammate ไอ้ยังวิ่งแข่งกระสุนเลยสัส เนี่ยใส่กอใส่กอใส่กอเราวิ่งแทงเว้ย
มันเลี้ยวไปไม่ได้
อยากเป็นซอมบี้
อาโมอังอังอา
ไอเบนเป็นซอมบี้
ไม่เป็นซอมบี้
โอเยโอเย
ซอมบี้ตัวผอมซอมบี้ตัวผอม
เคยฟังเคยฟังเพลงจีนป่ะเคยฟังเพลงจีนมันตุมันตุจีนแล้วอาโมอังอัง
อ้าว my god
เราต้องขึ้นไปอยู่ที่สูงสหาย
อาโม อาโมอังไง
ก็คือตัวมันดูอย่างยากเลยหัวมันหัวเล็กนิดเดียวแล้วมันสีเขียวแค่
กองกอย
สาม
เดียว
อาโมอังไง
นั่นไงมันอยู่ใน
อังอา โอเย
ไม่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะระวังด้วย
อา โมอังไงอา
มันหัว
ตายครับกู
มันหัวเขียว
เออนู่นนู่นกระโดดเออเฟิร์สมัน
เอ้า
มีพวกบางส่วน
มันมันเขียว
อาโม
เว้น
อังไง
ดูเว้นเว้นเว้นมึงดูเพื่อนมึงเพื่อนมึงตัวเขียวมันก็ไม่เห็นเขียวเลย
หุ่นยนต์เลยอ่ะแม่งตัวไม่เขียวเลยเว้ย
กูดูไม่ออกอ่ะ
ตัวตัวแม่งแบบแม่งเหมือนปกติเลยอะ
กูดูไม่ออกอ่ะโอ้ย
เฮ้ยตัวกูแทบมองไม่เห็นเลยอยู่ขวามือ
ใครวะ
เฮ้ย
เอ
เมื่อกี้เลยเกวดเกวดไปเกวดไปผมมันสวยงามมันเมื่อกี้เห็นผมมันเว้ยอยู่ในพุ่งหญ้า
อ เมื่อกี้อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะเห็น หลังบ้านเลยเมื่อกี้เห็นอยู่หลังบ้าน
อยู่ในพุ่งหญ้าอยู่ในพุ่งไม้เอ้ยพุ่งไม้พุ่งไม้พุ่งไม้
ทำไมอยู่ไม่ได้ไปพูด
พุ่งไม้
ไม่อยู่ไม่อยู่ในพุ่มอยู่อยู่ในพุ่มอยู่
ไม่เสียง
มันอยู่ในพุ่ม
เฮ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้
มึงออกไปไกลๆดิมึงจะวิ่งอย่างนี้ทำไมอ่ะ
มันเอากูมันเอา
มึงปัญญาอ่อนอะไรวะ
จริงอ่ะ
มึงทำอะไรของมึง
ทำไมมึงไม่ยิงกันทำไมมึงไม่ยิงกัน
กูอะจุ่มดินเลย ไอ้ดูศพกูกูศพกูจุ่มดิน หัวกูทิ่มเลยเว้ยกูจุ่มไปเลย
เลยเอาไอ้เบนหายไอ้เบนหาย
ตาย
หาย
โอ้ยเหี้ยกูชอบเหยียดตัวนี้อะไร
เหี้ย
เฮ้ยเอออยู่ห้องนี้ทำไมโคตรคว้างเลย
โอ้ยเหี้ยแล้วมันบอกแล้ว
อ้าว แล้วมึงไปตายตรงไหนอะ เดี๋ยวนะอ้าว
เอานี่ไงสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปนู่นเฮ้ย
มันอยู่เนี่ย
ไม่มียิงไม่โดนยิงไม่โดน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 
กระโดด
อยู่ก็โผล่มา
แพ้อะไร คือยังไม่รู้เรื่องเลย
ยังไม่รู้เรื่องเลยแบบกระโดดมาอะไรวะ
กูกำลังกูกำลังชมแบบอันงด
หันไปเอา
อะไรอ่ะ
มันลงไปด้านล่างอะมันซ่อนอะ
มึงรู้ว่า
ไอ้บ้าไอ้พวก
ตายเอาเลย
ไอ้พวกบ้า
พวกโง่
แล้วต้องขอ
โคตรควายกันเลย
อยู่ข้างนอกดี
กูยิงกูยิงแทบตาย damage ไม่ขึ้น
ไหนวะไอ้นายมานี่ดิ
ไม่สวัสดีซอมบี้
อ๋อ
ไอ้นายเป็นผีไอ้ติงตองนั่นอยู่ไหนละ
เฮ้ยขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบนตามมาตามมา
เออขึ้นบนดีกว่า
เฮ้ยนะ
โอ้ย
เออ แทงไม่โดนแล้วตามตูดมามันก็ไม่ยอมกระโดดขึ้นบนไดให้ง่ายๆเนาะ
เอ้ยปีนั้นรู้เยอะเฮ้ยมันอยู่บนหน้ามันโดนแล้วอย่ามันจะโดนแล้ว
โคตรเสียเปรียบเลยตอนแรกก็แทงได้อยู่แล้วโอ้แย่ว่ะ
ตายกลางอากาศเลย งองแงแล้วงองแงแล้วงองแง
เออ
งองแง
แทงไม่โดนนี่ต้องงอแงแล้วล่ะไอตอนไอคนแรกอะแย่ว่ะ
ยิงยิงยิงอ้า ไอ้นายเว้ย กูเป็นเพื่อนแล้วนายโอ้โหโอ้โห
บอกว่าไปชีวิตด้วย
หอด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 อ้าว
เออ
ตึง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 วอซีวอซีวอซี
เฮ้ยอย่าดันดิ
อูรู วอซีขึ้นผี
กึ่ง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 
มึงไม่อยากรอดแล้วเว้ยไม่เอามันไม่เอามันกูดักรอมาแล้ว
อิสระทุกอย่าง
มานี่ดิมึงใช่ไหมฮะ
มึงหายตัว เวน
โอ้ยโอ้ย
สู้กูหลังมึง
หัวกูทิ่มดินเลย
เฮ้ย นี่อะไร
ห้าหัวปักเนี่ย
อยู่ไหนอีกดิ
หลังมึงไง ไอ้เหี้ย
โอ้ยได้
โอ้ยจะกิน
Double kill
เฮ้ย อืม immortal ผม immortal
โอ้ย เอ๊ะเอ๊ะทำไมกูแดงไม่แต่วะ
เฮ้ย เฮ้ยคริสซี่
หมุนเลย
โอ้จะดึง
ถ้ามันแทงแล้วไม่เป็นไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยโคตรเก่งเลยเว้ย
โอ
ได้ได้ได้เป็น้เหยื่อเลยได้เป็นได้เป็นเหยื่อกูอยู่นี่
ย ไอ้นายปะไอ้นายนี่ไง
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยฆ่ามันให้ได้กูจะต้องการฆ่าไอ้หมานี่แหละมันก็กระจุกกันโอ้โหมันกลับปาดเรียบเลยป่ะนะออกมากันซีให้เพื่อนยิงตรงกลางอย่าไปยืนซ้อนกันอย่ามันปาดรอบเดียวมันได้นกสามสิบตัว
ออกออกจากการนี้อ่างห่างห่างๆเลยห่างๆเลย
กูไม่ต้องกูต้องการไม่ไม่ได้อะไรงั้นเลยมัน
ตอนยิง จะหายตัวฟันแน่เลย
มันจะมันหายมันจะหายตัวใช้พุ่งนั่นแหละมาดิครับมาดิครับมันจะยิงให้ร้องเอ็ง
คุ้ม
เฮ้ย
เอ็งอะ
มันมาจากไหนอะไม่มีใครบอกกูเลยอะ
มันอยู่ในพุ่ม มันวาร์ปมันวาร์ป
ชุยา
เอ้ยมันทางออกอยู่นี่
เฮ้ยทางออกอยู่นี่เลยเหรอ อะไรแม่ว่าทางออกอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ
เลิกนะเลิกนะแบบนี้อ่ะพอนะ
โอ้ยเหี้ยโอ้แบบเหี้ย ไอ้สัส
กลับไปกลับ
เอ้ยแม่งทางออกอยู่ใกล้ๆเลยไม่มีใครรู้เลย
ไอ้เป็นเป็นไงมันเลยอยากเล่นต่อดิ
มานี่ มานี่
ฆ่ามัน
จะวิ่งไปตรงโถงเลยเว้ยเฮ้ยไม่ต้องไปช่วยมันไม่ต้องไปช่วยมันปล่อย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 ไม้เว้นขาไม้เว้นขาเออ
เหลือคนเดียวแล้ว
งงไงอะ มาเคลียร์ดิเมื่อกี้ขำอะไรขำอะไรเมื่อกี้ขำอะไร มึงขำใครขำใครมีเวลาให้ให้ให้สองนาทีอะตอบมาขำอะไร
สเลดติดคอ
บาดแผลข้างหลังอะเป็นความไปของนักดาบรู้ป่ะ
เอ้ย
ไม่ตก <laughs> ยืนตายข้างบน
ยืนตากยืนตากฝนไปมึงอะ อาโม ไง